ทุกคนรู้ไหมครับว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับมีบ้านเดี่ยวที่เปิดขายและอยู่ติดถนนบรมราชชนนีในจังหวัดกรุงเทพประมาณ 5 โครงการเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าที่ดินที่อยู่ติดถนนใหญ่สายหลักแบบนี้นะครับมูลค่าที่ดินก็จะสูงอยู่แล้ว ราคาประเมินที่ดินล่าสุดจากกรมธนารักษ์นะฮะติดถนนบรมในจังหวัดกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 200,000 บาทต่อตารางวานะครับซื้อขายจริงก็อาจจะสูงกว่านั้น เลยไม่ได้มีใครทำโครงการกันบ่อยๆ สักเท่าไหร่ครับแต่ในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ที่อยู่ติดถนนบรมราชชนนีในจังหวัดกรุงเทพครับที่นี่คือโครงการ the palazzo ปิ่นเกล้าบรมนะฮะบ้านเดี่ยว flagship luxury โครงการใหม่ล่าสุดจากทาง AP นะครับที่คราวนี้มาในทำเลไม่ธรรมดาแล้วนะฮะราคาก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับอยู่ที่ 50 ถึง 85 ล้านบาท รายละเอียดด้านในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปรู้จักข้างในพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกนะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแบรนด์แล้วก็ทำเลนี้กันก่อนครับ The Palazzo นะครับเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี 2011 นะฮะเป็นบ้านเดี่ยวหรูตัวท็อปจากทาง AP แล้วก็ไม่ได้เปิดตัวบ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องหาที่ดิน location ให้มันพรีเมียมด้วยเช่นต้องติดถนนใหญ่หรือใกล้แหล่งความเจริญเดินทางง่ายเลยทำให้จนถึงปี 2024 เนี่ยมีแบรนด์ The Palazzo สร้างขึ้นเพียงแค่ 6 โครงการเท่านั้นครับ แต่ในปี 2025 นี้นะครับหลังจากที่ซุ่มอยู่นานเขาก็เปิดตัวพร้อมกัน 2 ทำเลเลยก็คือโซนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่แล้วก็โซนที่ผมมาในวันนี้คือปิ่นเกล้าบรมนั่นเองครับซึ่งลักษณะของที่ดินโครงการที่ติดถนนบรมและยังอยู่ในขอบเขตของจังหวัดกรุงเทพแบบนี้นะฮะจากที่ผมหาข้อมูลมาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจะมีทั้งหมดเพียงประมาณ 5 โครงการเท่านั้นหรือเฉลี่ย 2 ปีจะเกิดขึ้นสักทีหนึ่งครับโดยตำแหน่งของโครงการนี้นะฮะเขาจะอยู่ระหว่างถนนพุทธมณฑลสาย 2 และสาย 3 ตรงข้ามกับดีไซน์วิลเลจเลยนะครับซึ่งก็แปลว่าอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองนั่นเองฮะแล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างครับเราออกจากโครงการด้านหน้านะครับขับออกไปเพียงแค่ 300 เมตรจะเจอกับจุดขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมให้ใช้งานได้เลยนะครับซึ่งคนที่อยู่แถวนี้น่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วว่ามันดีมากๆนะฮะทำให้เราไปเชื่อมต่อได้ทั้งทางด่วนใหม่ประจีนรัตยาหรือจะตรงไปโซนจรัญปิ่นเกล้าข้ามไปฝั่งพระนครก็ได้ครับทำให้การเดินทางเข้าไปทำงานช่วงเช้าๆเนี่ยจะสะดวกง่ายขึ้นมากอ๋อแถมอีกนิดนึงครับเผื่อใครไม่คุ้นชินถนนบรมนะฮะเขาจะมีสถานที่สำคัญอะไรอย่างอื่นอีกบ้างเดี๋ยวผมขึ้นหมุดไว้ให้ดูตามนี้เลยครับ พูดถึงรูปแบบของโครงการนี้กันบ้างครับโครงการนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินประมาณสัก31 ไร่ครึ่งเท่านั้นฮะมีเพื่อนบ้านเพียงแค่45 หลังครับแล้วก็ค่าส่วนกลางไม่แพงด้วยนะฮะอยู่ที่36 บาทต่อตารางวาต่อเดือนนะฮะแล้วก็พอเราพ้นซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้ามาเนี่ยเราจะเจอกับอันนี้ก่อนเลยฮะแนวของน้ำพุที่เป็นสตริปแนวยาวไปเชื่อมต่อกับ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ฮะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่เขาทำมาเป็นทั้งเกาะกลางในฟังก์ชันการใช้งาน และยังสามารถโชว์ความสวยงามของพื้นที่โซนด้านหน้าตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีประตูที่อยู่ด้านหลังผมอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับกรณีที่ลูกบ้านท่านหนึ่งนะฮะเขามีเพื่อนมาหรือมีแขกมาที่อาจจะคุยไม่ได้นานหรือว่าบ้านเราไม่เรียบร้อยเนี่ยเพื่อนของลูกบ้านเนี่ยคุณสามารถมาใช้งานหรือว่ารอที่อาคารคลับเฮาส์ ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้ได้เลยครับ ที่มีชื่อว่า The Signature Club นะฮะซึ่งด้านในเนี่ยเขามีการจัดฟังก์ชันเป็นพื้นที่รับรองแขกด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่จัดเต็มที่แท้ true แล้วก็ดูเป็นทางการดูอบอุ่น แล้วก็รองรับคนได้หลายคนมากๆ แยกออกมาที่อาคารนี้เลยฮะ แต่ถ้าคุณเป็นลูกบ้านนะฮะแนะนำว่าอาคารหลังนี้นะครับ The Palazzo Club ครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆฮะซึ่งการออกแบบของเขาเนี่ยเขาจะใช้องค์ประกอบ 3 อันใหญ่ๆขึ้นมา ถ่ายทอดอยู่หน้าตาคลับเฮาส์แล้วก็ตัวบ้าน ก็คือ Symmetry หรือว่าความสมมาตร Grandeur หรือว่าความยิ่งใหญ่ Opulent ความหรูหรา OR อลังการนั่นเองนะฮะ เข้ามาด้านในอาคารคลับเฮาส์นะฮะอย่างแรกที่อยากให้ทุกคนดูด้านในก่อนเลยก็คือเรื่องของความสูงครับล็อบบี้ในโซนนี้เขาจะทำออกมาเป็นความสูงพิเศษมากๆนะฮะก็คือสูงอยู่ที่ 9 เมตรฮะถ้าใครยังนึกไม่ออกว่า 9 เมตรเนี่ยสูงขนาดไหนนะครับโดยปกติแล้วผมไปดูบ้านนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะสูงอยู่ที่ประมาณสัก 2.7 2.8 เมตรนะครับรวมอยู่ใต้ฝ้าด้วยก็ 3 เมตรนะฮะเท่ากับว่าล็อบบี้แห่งนี้สูงเท่ากับว่า บ้าน 3 ชั้นนั่นเองนะครับมันหรูหราโออาอลังการซะเหลือเกินนะฮะทางโครงการเนี่ยเขาตั้งใจจะใส่ space ตรงนี้ที่เป็น Triple Volume เนี่ยให้พื้นที่ล็อบบี้มีความโออาอลังการสมกับองค์ประกอบที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็สามารถมานั่งรับรองแขกนั่งชมวิวที่อยู่ด้านข้างก็คือสระว่ายน้ำและสวนหย่อมได้นะครับแล้วก็ขนาดสระที่เขาเตรียมไว้ให้ด้านข้างอ่ะก็เป็นสระไซส์ใหญ่ด้วยเป็น half Olympic size นะฮะแล้วก็เวลาที่เราใช้งานสระเนี่ยจะได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเพราะว่าเขาวางตำแหน่งของสระเนี่ยไว้อยู่ข้างๆกับสวนหย่อมนั่นเองครับมองออกไปก็ได้สีเขียวความสบายตานะครับ เดินต่อเข้ามาด้านในนะฮะจะมีอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งห้องนี้จะบอกว่า สวยมากๆนะครับห้องนี้มีชื่อว่า Grand Parlor and Bar ครับเขาจะแต่งดูแบบมีความเป็นทางการหน่อยๆไม่ว่าจะเป็นลวดลายบนพื้นลวดลายบนฝ้าโทนสีที่มีสีดำสีน้ำตาลเข้มอ่ะมาตัดให้มันดูมีความสุขุมมากยิ่งขึ้นครับห้องนี้เราสามารถชวนเพื่อนๆมาจิบเครื่องดื่มได้นะฮะนั่งรับรองแขกในห้องนี้ได้นะครับมีพื้นที่นั่งไว้ให้เยอะประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะฮะที่คิดว่าเป็นลูกบ้านแล้วว่าห้อง Grand Parlor and Bar กับห้องโต๊ะพูลเนี่ยมันรองรับลูกบ้านเพื่อนเราได้แค่ประมาณสัก 13-14 คนนะฮะยังไม่พอนะครับพื้นที่ด้านข้างกันตรงนี้เราสามารถมาจองการใช้งานเพิ่มและต่อเนื่องกันได้นะครับห้องนี้คือห้อง Grand Ballroom นั่นเองนะครับ ซึ่งห้อง Grand Ballroom เขาจะเป็น Triple Volume แบบเดียวกับล็อบบี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็space ใหญ่มากๆนะครับเผื่อวันไหนเนี่ยลูกบ้านสามารถ private booking ทั้ง 2 ห้องนี้รวมกันเนี่ยผมว่าสามารถรองรับแขกได้ประมาณสัก 30-40 คนได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับขึ้นไปที่ชั้นบนจะมีส่วนกลางอีก 3 ห้องให้ใช้งานนะครับ อย่างเช่นห้องแรกนะครับคือห้องฟิตเนสเป็นห้องที่ใส่เครื่องเล่นมาให้หลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ใช้ของแบรนด์พรีเมียมสัญชาติอิตาลีด้วยอย่าง Technogym นั่นเองนะฮะ ส่วนอีกห้องหนึ่งคือ Royal Sky Lounge นะครับ เป็นห้องที่สามารถมานั่งพักผ่อนชิลๆ มีมุมเครื่องดื่มเล็กๆ มาให้นะครับ พร้อมกับชุดโต๊ะที่นั่งที่กระจายตามมุมต่างๆของห้องชมวิวมุมสูงได้นะครับ หรือมานั่งทำงานในโซนนี้ก็ได้ แล้วก็ห้องที่ 3 ก็คือห้อง theater นะฮะ เป็นห้องดูหนังอย่างจริงจังส่วนตัวมากๆครับ รองรับครอบครัวหรือเพื่อนๆกันได้ประมาณสัก 6 ท่านครับ และสุดท้ายนะครับเดินออกมาจากคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะมาเชื่อมต่อกับสวนที่ผมบอกไปตอนเมื่อกี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งสวนเนี่ยผมว่ามันมีความสมมาตรมากๆเลยนะฮะ เรามองออกมาที่ตัว pavilion เนี่ยจะเห็นถึงความที่พื้นที่ทางเดิน การจัดไฟจัดต้นไม้ จัดสวนเนี่ยมันเท่าๆกันนะฮะ แล้วก็วิธีการจัดพันไม้เนี่ยผมว่าเขาจะมีการจัดพันไม้คล้ายๆสวนสไตล์ยุโรปอังกฤษนิดนึงนะครับ มีทั้งไม้ดอกที่มีสีสันไม้พุ่มต่างๆ ไม้ที่มีshape form สวยๆ อย่างพวกต้นสน silver oak อะไรต่างๆ อยู่ในสวนนี้นะครับ แล้วก็มีplayground มาให้ด้วยนะฮะ พาเด็กๆมาใช้งานตอนเย็นๆได้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ เราจะเห็นพวกน้ำพุตกแต่ง เวลาที่มาเดินก็จะได้ยินเสียงน้ำรู้สึกผ่อนคลายด้วยนะฮะ เอาละครับ facility ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนครับดีไซน์ของบ้านที่นี่นะครับทุกๆ แบบเลยเนี่ยเขาจะทำออกมาในสไตล์ยุโรปนะที่ใส่เอกลักษณ์ต่างๆ ของความคลาสสิกเอาไว้ อย่างเช่น การใส่เส้น arc ทรงโค้งนะครับตามซุ้มกรอบประตูหลักแล้วก็หน้าต่างจุดต่างๆครับใส่detail ของ facade ด้วยการย่อมุม กรอบขอบอาคารให้มีลูกเล่นระดับนะฮะแล้วก็มีการใช้pattern การเรียงตัวของเสาแล้วก็หน้าต่างซ้ำๆอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์คลาสสิกนั่นเอง แต่ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมีการปรับผสมผสานความร่วมสมัยเข้ามาอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคารูปทรงปั้นหยา แต่แฝงรูปทรงจั่วด้านหน้า ให้ดูอบอุ่น แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา รวมถึงใช้โทนสีพิเศษอย่างเขียว olive green ซึ่งดึงดูดสายตาตัวบ้านแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นด้วยครับ สำหรับบ้านในโครงการนี้นะฮะเขาจะมีให้เลือก 3 แบบ 3 ขนาดด้วยกันครับ เริ่มที่ไซส์เริ่มต้นนะครับเขาจะมีชื่อว่าวาลิทัสครับ อยู่บนที่ดินเริ่มตั้งแต่ 125.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 520 ตารางเมตรนะครับ ถัดมาไซส์กลางนะครับมีชื่อว่าเวลาลี่ครับ ที่ดินเริ่มตั้งแต่ 144 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 642 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ 60 ล้านบาทครับ แล้วก็แบบสุดท้ายใหญ่สุดนะครับคือเวลินเซียครับไซส์ที่ดินตั้งแต่ 192.9 ตารางวา ไปจนถึง 336 ตารางวาเลยครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยมากถึง 885 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ 80 ล้านบาทครับ ซึ่งที่อยู่ด้านหลังผมนะฮะก็คือแบบบ้านเวลินเซียหรือว่าบ้าน type ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูบ้านหลังนี้นะครับในรูปแบบของบ้านเปล่ามาตรฐานที่เราจะได้นะครับว่าด้านในเนี่ย space หรือว่าของจะเป็นยังไงนะฮะเรามาเริ่มจากตรงโซนด้านหน้าก่อนเลยนะครับ บ้านหลังนี้เขาจอดรถได้ 8 คันทุกคนจะเป็นลักษณะของการจอดซ้อนคันนะฮะตรงนี้จะได้ทั้งหมด 4 คัน และล็อตนี้ได้อีก 4 คันนะครับซึ่ง span ของความลึกที่จอดรถของเขาเนี่ยลึกมากๆครับทั้งหลังคาทำร่มกันแดดมาให้นะฮะจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องมีรถ 8 คันก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่าเราสามารถจอดรถคันใหญ่ๆอย่างพวกรถตู้ในตัวบ้านได้เลยนะฮะแล้วก็ wall charge ที่เห็นก็แถมด้วยนะครับอันนี้สามารถชาร์จรถ EV ได้ 22 กิโลวัตต์นะฮะเต็ม max เลยสำหรับรถไฟฟ้าที่รับพลังงานสูงสุดของปัจจุบันอย่างพวก Porsche นั่นเองนะครับทางเข้าบ้านเนี่ยจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันครับมีอยู่ตรงกลางบ้านตรงนี้ แต่ว่าเวลาที่มีแขกมานะครับผมแนะนำว่าให้ไปเข้าตรงประตูบานหลักมากกว่าฮะเป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้บานคู่ไซส์ใหญ่ๆหรูหราโอ่อ่าอลังการมากๆนะครับ ด้านในบ้านเปล่ามาตรฐานของจริงที่เราจะได้เลยนะครับ ซึ่งพูดถึง space ก่อนในโซนแรกที่เราเข้ามาจากประตูหลักคู่บานหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพื้นตรงโซนเนี่ยเขาตั้งใจทำให้มันดูมีpattern ลวดลายที่แตกต่างครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น Welcome Foyer หรือว่าพื้นที่ต้อนรับแรกนั่นเองนะฮะระยะกว้างมากๆนะครับ กว้างแบบนี้เราอาจจะวางพวกเก้าอี้รับแขกชั่วคราว กรณี Messenger มาให้เราเซ็นเอกสารนะครับ ตรงนี้ก็drop เป็นพวกชุดรับแขกแบบชั่วคราวแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีแขกจริงจังหรือว่าสนิทมากๆมาที่บ้านน่ะคุณจะเห็นพื้นที่ตรงนี้ครับที่เชื่อมต่อกันและเป็นพื้นที่มุมฝั่งด้านหน้าบ้าน จริง ๆ แล้วตรงนี้เราสามารถไปกั้นผนังให้กลายเป็นห้องรับแขกที่อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านได้นะฮะแล้วก็เห็นว่า space ใหญ่มากๆทุกคน ผมชอบมุมนี้มากๆ เพราะว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยเขาจะได้รับวิวสวนมุมด้านหน้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่ 3.3 เมตรเลยสูงมากๆนะครับ พวกกรอบบานอะไรต่างๆ แน่นอนครับว่าใช้ของทอสเทมทั้งหลังนะครับ ต่อจากพื้นที่รับแขกมานะครับ ถ้าเราเดินมาฝั่งตรงกลางบ้านเนี่ย ขวามือจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำ powder room นะครับ ก็ติดตั้งระบบโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติมาให้นะครับ แล้วก็ข้างๆกันเนี่ย จะมีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะครับ แน่นอนครับบางท่านอาจจะพาผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นห้องนี้เลยเป็นห้องนอนที่ได้ความเป็นส่วนตัวจากมุมฝั่งด้านหลังบ้าน ก็จะเห็นว่าบรรยากาศจะดูสว่างเช่นเดียวกันนะครับ ห้องนี้แน่นอนถ้าเราเป็นห้องนอนผู้สูงอายุวางเตียง king size ได้อยู่แล้ว โซนนี้ก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวของเขาด้วยนะครับ ออกมาจากห้องนอนด้านล่างนะฮะผมอยากพาเพื่อนๆทุกคนมาดูตรงกลางบ้านตรงนี้ฮะ ตรงกลางบ้านตรงเนี้ยเขาจะเป็น โถงทางเดินครับ ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าเราใส่ partition เพิ่มขึ้นมาตรงนี้วิธีที่เราเดินตรงกลางบ้านอ่ะหรือว่า space อ่ะมันจะชัดขึ้นครับก็จะแบ่งเป็นระหว่างขอดกลางบ้าน เราสามารถใส่เป็นพวกน้ำพุตกแต่ง เป็นต้นไม้ที่สามารถสร้าง buffer กันสายตาจากบุคคลภายนอกก็ได้ ฝั่งด้านหลังครับ เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้มากๆ ก็คือ double volume ที่สูง 7.5 เมตรทุกคน แล้วจะบอกว่า กว้างและใหญ่มากๆทุกคน เขาตั้งใจใส่ ช่องแสงขนาดใหญ่ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ทำเป็น double volume นะฮะทำให้ space ตรงนี้มันดูหรูหราโอ่อ่าอลังการมากๆนะครับ คุณจะใส่เป็น long table ที่ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวสัก 10 คนก็ได้ หรือจะเสริมโซฟานั่งเล่นอีกสักจุดหนึ่งเป็นพื้นที่นั่งเล่นจุดที่ 2 ในโซนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าฝ้าเพดานเราสูงแบบเนี้ยผมแนะนำว่าข้างบนน่ะเราสามารถไปเล่นกับพวกงานฝ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าหลุม ฝ้าหลืบ หรือสามารถทำเป็นฝ้าโค้งแบบบ้านตัวอย่างก็ได้นะฮะ และยังไม่หมดครับ นอกจากเราจะทำเป็นนั่งเล่น กินข้าวนะฮะ เขาก็ยังมีครัวมาให้ด้วย ซึ่งอันนี้คือครัวที่เราจะได้แบบนี้มาตรฐานเลย ได้เป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ ๆ แบบนี้ฮะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีการ built-in พวกตู้แขวน ช่องใส่ตู้เย็น ซิงค์ล้างจาน เตาอบของ Copper Bush เราได้มาตามนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ จริงๆ มันก็คือครัวของเจ้าของบ้านที่เวลาที่เราทำอาหารไม่ได้หนักมากเนี่ย เราก็สามารถมาจัดเตรียมตรงนี้แล้วก็ส่งขึ้นโต๊ะที่อยู่ข้างๆกันได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแม่บ้านหรือว่าเราอยากจะทำอาหารจริงจังนะฮะ ครัวไทยก็อยู่ข้างๆกันครับ เป็นห้องครัวไทยที่กั้นกลิ่นมิดชิด แล้วก็อุปกรณ์ชุดครัว ก็ได้มาเช่นเดียวกันครับ อันนี้ space ก็ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ จะบอกว่าห้องครัวไทยเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทำอาหารร่วมกันประมาณสัก 3-4 คนได้ มีโซนที่สามารถเก็บของได้ทั้งด้านล่างด้านบนนะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเก็บเสบียงตรงนี้มันยังไม่พอใช่ไหมฮะ เขามี ห้อง storage เอาไว้สำหรับเก็บเสบียงแยกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้เราไป built-in เป็นพวกตู้ชั้นวางอะไรต่างๆเนี่ย เราจะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆ บ้านหลังนี้ออกแบบให้มีห้องของ maid ถึง 2 ห้องด้วยกันครับ เราอาจจะใช้ห้องหนึ่งนะฮะ เป็นห้องของพี่เลี้ยงเด็ก ห้องหนึ่งเป็นแม่บ้านทำกับข้าวทำอาหารจริงจังนะฮะ มีห้อง laundry ด้วยครับ มาซักผ้ารีดผ้าส่วนตัวห้องนี้ได้ space เนี่ยก็จะมาทำงานในโซนนี้ไปเชื่อมต่อกับลานซักล้างกว้างๆที่อยู่ด้านนอกครับ เดินกลับมาตรงกลางบ้านตรงนี้เราจะเจอกับ บันไดทุกคน เขาจะมีความโชว์ space ของช่องแสงตรงนี้บ้าง เขาจะเป็นกระจกช่องแสงขนาดใหญ่เลยนะครับ ใส่เป็นพวกผ้าม่านโปร่งตรงนี้ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะด้านนอกก็จะมีปลูกต้นไม้ Silver Oak ช่วยพรางสายตา ก็ยังคงได้ Privacy อยู่ แล้วก็เห็นต้นไม้ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็ถึงที่ชั้น 2 แล้วครับ อย่างแรกที่ชั้น 2 อยากจะพูดถึงก่อนเลยก็คือเรื่องของตัวพื้นนะฮะ โดยพื้นที่ชั้น2นะฮะก็จะเป็นพื้นโทนสีวอลนัทเช่นเดียวกับตัวสีบันไดนะครับ รูปแบบการปูมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือปูแบบปาเก้ปกติกับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาจะปูเป็นแบบ herringbone หรือว่าก้างปลานะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เขาปูเป็นลายก้างปลาเนี่ยฮะเขาจะปูเป็น แกนแนวนอนตรงกลางของบ้าน ให้รู้ว่าเป็น circulation ทางเดิน แจกไปยังฟังก์ชันต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ชั้น2เนี่ยเขาจะมีห้องนอนทั้งหมด 4 ห้องครับ ห้องที่ไซส์ใหญ่ๆ จะอยู่ปีกคู่หน้าทั้งคู่เลย เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนี้ก่อนก็คือ Junior Master Bedroom นะครับ ห้องนี้ character ของ Junior Master Bedroom เข้ามาจะเป็นผืนผ้ากว้างๆครับ คุณจะวางโต๊ะทำการบ้าน โต๊ะทำงาน เตียง king size จุดที่มันน่าสนใจก็คือ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นช่องแสงที่อยู่ใกล้ๆกับตัว facade ด้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่ง facade ตรงนี้นะฮะเขาจะช่วยพรางสายตาจากด้านนอก แล้วก็ยังช่วยกรองแสงแดดด้วยนะฮะไม่ให้เข้ามาในบ้านมากจนเกินไป แล้วห้องนี้ไม่หมดนะครับ เดินไปตรงโซนเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่เว้าเข้าไปครับ แน่นอนครับว่าตำแหน่งตรงนี้เหมาะสำหรับทำพื้นที่แต่งตัว walk in closet ก็ได้ ตำแหน่งเขาว่าจะอยู่ด้านหน้าของห้องน้ำและที่ผมบอกว่าเป็น Junior Master Bedroom เพราะว่าห้องน้ำห้องเนี้ยเขาจะได้อ่างอาบน้ำมาด้วยครับ แล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะจะอยู่ข้างๆกันตรงนี้เลยนะครับ ห้องเนี้ยจะเป็นห้อง มุมฝั่งด้านข้างบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านนะครับ จริงๆเราจะวางเตียง วางโต๊ะทำการบ้านโต๊ะทำงาน โต๊ะแต่งหน้าใน space ตรงเนี้ยได้หมดเลยนะฮะแล้ว character ของห้องเนี้ยเขาจะมีระเบียงมาให้ด้วยนะฮะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้าน ผมชอบนะที่ระเบียงอยู่หลังบ้านเนี่ยเขามีความเป็นส่วนตัวดี แล้วก็โซนที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ built-in เป็นตู้เสื้อผ้า walk in closet นะครับมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะฮะออกจากห้องนอนห้องที่ 2 มานะครับ เราเดินย้อนกลับมาที่โถงทางเดินตรงกลางบ้านนะฮะ คุณจะเจอกับ space ผืนผ้า แนวยาวที่ ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะฮะ ซึ่งบางคนที่เราเห็นบ้านเปล่าแบบนี้เราอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเฮ้ยเราจะจัดเป็นอะไรดีใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วโซนนิ่งตรงนี้จัดไม่ยากครับ เราค่อยๆเอาฟังก์ชันที่ครอบครัวเราคุยกันว่าอยากจะได้อะไรทำการบ้านลูกเล่นดนตรีลูกมาอยู่ตรงนี้ หรือคุณจะวางโซฟายาวๆเชื่อมโยงกับโต๊ะตัวใหญ่ ๆ เป็นจุดรับแขกอีกจุดหนึ่งของตัวบ้านก็ได้ กรณีที่คุณพ่อคุณแม่เขารับแขกอยู่ข้างล่าง เพื่อนลูกๆมา เพื่อนลูกๆมาอยู่ตรงนี้กันได้ 10 คนได้เลยนะฮะ มีใส่ระบบควบคุมคุณภาพอากาศมาให้ด้วยนะครับ เราจะเห็นตัวช่องปล่อยอากาศตรงนี้เป็นช่องที่ดึงอากาศจากด้านนอกของตัวบ้านนะครับ แล้วก็กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ มาปล่อยในทุกๆ จุดหลักๆ ของตัวบ้าน มาพูดถึงฟังก์ชันกันต่อครับ อีกปีกหนึ่งนะฮะ ตรงนี้จะมีอีก 3 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ซึ่งอันแรกจะเป็นห้องนี้ก่อน ห้องนี้ก็คือ ห้องพระนะฮะจริงๆก็คือห้องอเนกประสงค์นี่แหละอาจจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับเป็นห้องออกกำลังกายห้องทำงานห้องฟังเพลงก็ใช้งานห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะฮะส่วนฝั่งด้านหลังจะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนครับ character ก็จะคล้ายๆกับห้องนอนเมื่อสักครู่แหละเพียงแต่ว่าห้องเนี้ยเขาจะไม่มีฟังก์ชันระเบียงด้านหลังบ้านแต่แน่นอนครับ space ก็ยังวางเตียง king size ได้เช่นเดียวกันมีพื้นที่แต่งตัวห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับสุดท้ายครับ เราไปดู Master Bedroom กันบ้างนะฮะ Master Bedroom ทุกคน ผมขอมายืนกลางห้องกัน ถึงแล้วฮะกลางห้อง <laughs> ใหญ่มากๆทุกคนคือตอนแรกที่เรามาเห็นนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะจัดยังไงดีนะ space ห้องใหญ่ขนาดนี้จริงๆไม่ยากครับ character คืออย่างแรกก่อนเลยห้องเนี้ยเราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์สไตล์ยุโรปที่ไซส์ใหญ่ๆตัวหนาๆวางเตียงแบบมีสี่เสาคู่มีโซฟาปลายเตียงนะฮะแล้วก็ยังไม่หมดครับถ้าผมกำลังหันกับช่างภาพนะครับเราจะเจออีกโซนหนึ่งฮะ ก็คือ โซนนี้ครับแน่นอนโซนนี้อยู่ด้านหน้าห้องน้ำเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นห้องแต่งตัวครับให้ดู space เปล่าๆก่อนครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนฮะแต่ลักษณะของการ built-in นะเราก็อาจจะ built-in ตู้เสื้อผ้ารอบห้องนี้ก็ได้แล้ว space ตรงกลางอ่ะวาง island สักตัวเพื่อเก็บพวก accessory อะไรต่างๆนะครับสุดท้ายครับ Master Bathroom ประตูทางเข้าเป็นแบบ บานคู่ด้วยห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดของตัวบ้านนะครับอย่างแรกก็จะมีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her เป็นเคาน์เตอร์หินรอบอ่างกระจกบานใหญ่ๆนะครับส่วนฝั่งนี้ครับจะกั้นเป็น shower box ทั้งหมดเลยนะฮะมีโถสุขภัณฑ์ระบบอัตโนมัตินะฮะ Hand shower rain shower นะครับระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับมีพื้นที่นั่งอาบมาให้ใหญ่มากๆแล้วก็ด้านหลังผมมีอ่างอาบน้ำมาให้ครับมีพื้นที่แขวนของวางของอะไรต่างๆแล้วพวกกระจกในห้องน้ำมาคือพ่นฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วเพื่อ privacy ครับ หลังจากที่ไปดูโครงการมาทั้งหมดแล้วนะฮะผมว่าโครงการนี้ The Palazzo ปิ่นเกล้าบรมนะฮะมีจุดแข็งที่สำคัญมากๆอยู่ 2 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของทำเลนะครับอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกว่าติดกับถนนบรมราชชนนีเลยและเป็นฝั่งขาเข้าเมืองด้วยนะฮะซึ่งคนที่อยู่โซนพุทธมณฑลหรือว่าติดบรมตรงนี้จะรู้อยู่แล้วครับว่าการที่เราอยู่ใกล้ๆถนนด้านหน้าเนี่ยมันสามารถเดินทางเข้าออกได้ค่อนข้างสะดวกอีกทั้งถ้าเราออกจากโครงการไปแค่300 เมตรนะครับเราจะเจอกับทางขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมนะครับซึ่งอันเนี้ยสามารถทำให้เราเข้าไปเชื่อมต่อกับทางด่วนประจิมรัตยาเข้าเมืองไปทางโซนปิ่นเกล้าหรือข้ามไปพระนครได้ง่ายมากๆนะครับและยิ่งเป็นช่วงเวลาทำงานช่วงเช้าเนี่ยก็คือโฟลว์สะดวกเลยนะครับซึ่งราคาของโครงการเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ 50-85 ล้านบาทนะครับก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในโซนนี้หรืออยู่ในโซนเมืองนะครับซึ่งถ้าอยู่ในโซนนี้ผมว่า อยู่ติดถนนบรม อยู่วงแหวนรอบนอกกาญจนา หรือตามพุทธมณฑลสายต่างๆเนี่ยเดินทางสะดวกมากๆครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ที่อยากจะพูดถึงนะจุดแข็งของโครงการเนี่ยผมว่าคือเรื่องของตัวบ้าน พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านที่ให้มาเยอะเป็นพิเศษครับ จริงๆแล้ว AP ก็มีแบรนด์บ้านหลายอันเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ Modern Centro The City นะฮะ แต่อย่างแบรนด์ The Palazzo ที่ผมมาดูวันนี้นะครับ ไซส์บ้านก็เริ่มต้นไปที่ 520 ตารางเมตรแล้วครับ และมากสุดไปที่ 885 ตารางเมตรนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นบ้านที่ใหญ่มากๆนะครับ วันนี้เข้าไปดูทั้งบ้านเปล่าแล้วก็บ้านตัวอย่างเนี่ยเรียกว่าเดินกันเหนื่อยมากๆนะครับ จริงๆ ผมว่าตัวบ้านเนี่ยเขารองรับบ้านที่สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายมากๆ รับแขกพร้อมๆ กันหลายจุดในตัวบ้านได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่จากหาข้อมูลมานะครับ ก็คือเรื่องของการจอดรถในตัวบ้านครับ ที่นี่ให้ที่จอดรถมาเยอะมากๆครับ 4 จอด 5 จอด แล้วก็ 8 จอดนะฮะ ซึ่งจะบอกว่า 8 ที่จอดรถที่เขาทำมาให้ standard แบบนี้เลย ไม่ต้องไปซื้อที่ดินแปลงพิเศษนะถือว่าหายากมากๆครับสำหรับใครที่มีรถหลาย ๆ คัน หรือว่าเชิญแขกมาที่บ้านบ่อยๆนะฮะ ที่นี่ก็จะ provide เรื่องที่จอดรถแบบนี้มาให้ไม่ต้องปวดหัวภายหลังแน่นอนครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะฮะชอบดูรีวิวบ้าน รีวิวคอนโด แล้วก็เกร็ดความรู้อสังหานะฮะก็ฝากรบกวนกดติดตามช่องน้องใหม่ของผมช่องนี้ด้วยนะครับเนิร์ดบ้านครับเพื่อที่ได้เป็นแรงสนับสนุนให้ผมทำรีวิวแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ